ครับวันนี้ก็จะมาพูดถึงประเด็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับ ก็มีสถานีโทรทัศน์ของทางเกาหลีนะครับทางเกาหลีใต้ คือเขาก็ได้มาทำมาถ่ายทำสารคดี อะไรก็ไม่รู้ละในประเทศกัมพูชา แล้วก็ไอ้เจ้าพิธีกรคนนี้มันก็พูดบอกว่า ลาวพม่า ไทย เคยเป็นเมืองขึ้นของเขมรมาก่อนเคยเป็นอาณานิคมของเขมรมาก่อน คือผมก็งงนะ ผมได้ดูคลิปนี้ผมก็งงเอ๊ะทำไม นักข่าวและก็สถานีโทรทัศน์ของเกาหลีเนี่ย ทำไมไม่ไม่ศึกษาประวัติศาสตร์ของชนชาติอื่นมาก่อนที่จะมาทำรายการแบบนี้ ว่าข้อมูลที่เขาพูดไปนั้นมันเป็นความจริงหรือไม่ หรือพูดเข้าข้างเกาหลีเอาใจเกาหรือพูดเข้าข้างเขมรพูดเข้าข้างคนกัมพูชา หรือเพื่อที่จะทำให้คนเกาหลีนี่ เข้าใจไทยผิดๆ หรือเพื่อพูดประมาณว่าไทยนี่ด้อยกว่าและไม่อยากให้ไทยนี่ไปเกาหลี ไปเที่ยวเกาหลี การศึกษานี่ผมคิดว่าจะมีคนบางกลุ่มบางก้อนนะครับที่ไม่ได้มีการศึกษาอะไรเลยแต่นี่เกาหลีนี่ บอกเคยเคยบอกกับหลายคนว่าเคยบอกกับไทยเคยบอกกับคนไทยเคยบอกกับคนลาวเคยบอกกับคนพม่าว่าตัวเองนั้นการศึกษาสูงส่ง มีวัฒนธรรมที่ดีงาม แต่ทำไมไม่ศึกษาประวัติศาสตร์ของชนชาติของเราชนชาติลาวชนชาติพม่า ชนชาติไทยชนชาติเขมรทำไมไม่ปึกทำไมไม่ศึกษาประวัติศาสตร์เหล่านั้น มาถ่ายทำสารคดีที่เขมรแล้วก็อวยกันจริง อวยกันมากหาว่าไทยนี่เป็นเมืองขึ้นของเขมร หาว่าพม่าลาวนี่เป็นเมืองขึ้นของ เขมรมาก่อน คือมันคิดได้ยังไงก็ไม่รู้นะ นี่เหรอประเทศที่เจริญด้าน วัฒนธรรมด้านโบราณวัตถุ การศึกษาบอกว่าสูงส่งกว่าคนในแถบอาเซียน แล้วทำไม มาพูดมั่วลอยๆอย่างนี้ นะครับ ก็คือหมดปัญญาแหละ คือหมดปัญญาจริงๆกับคนเกาหลี คือว่าง่ายคือเขาเนี่ยคล้ายๆว่าเกลียดเกลียดคนไทยประมาณนี้อะไรหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ เพราะว่าเวลานักท่องเที่ยวของไทยไปเที่ยวเกาหลีเนี่ย ก็ถูกส่งกลับ แล้วก็ไม่บอกเหตุผลเลยว่าอะไรเลยว่าถูกส่งกลับตม.เกาหลีส่งกลับหมด คือเขาเกลียดคนไทยหรือเปล่าที่เขาพูดแบบนี้หรือเขาหรือเขาไม่เข้าใจอะไรหรือเปล่า มันก็มีหลายครั้งแล้วที่สื่อเกาดังๆของเกาหลีเนี่ยพยายามพูดเหยียดคนไทยพูดเหยียดคนอาเซียน ด้อยค่าคนอื่น ด้อยค่าประเทศคนอื่นคิดว่าตัวประเทศตัวเองนี้ สูงส่ง นะครับ ไทยไม่เคยเป็นเมืองขึ้นของเขมร แล้วมาพูดว่าไทยเคยเป็นเมืองขึ้นของเขมร แย่ครับบอกได้เลยว่าแย่ คือผมก็ไม่ได้มีอคติกับคนเกาหลีนะแต่ผมก็ไม่ชอบสิ่งที่เขาพูดสิ่งที่เขาบรรยายในคลิปนี้นะครับ คือเขาเอา เอาพิธีกรมาถ่ายทำที่กัมพูชา แล้วก็เอาไปเสนอใน ทีวีบ้านเขานะครับก็ เผยแพร่ออกไปนะครับผมเชื่อว่า มันอาจจะทำให้คนเกาหลีส่วนใหญ่คิดว่าไทยนี่เคยเป็นเมืองขึ้นของ อทาง เขมรมาก่อนทางกัมพูชามาก่อนในอดีตนะครับ อวยกันจริงๆอวยกันเยอะ ปวด ปวดขมับเลยงานนี้ <coughs> นะครับ ต้องบอกว่าปวดขมับปวดหัวไปเลย คือยังไงยังไงก็พยายามที่จะ โอ้ไม่อยากจะพูดแล้วครับเดี๋ยวก็เป็นดราม่าเดี๋ยวห้าผมเดี๋ยวห้าเดี๋ยวจะหาว่าผมเนี่ยพูดมั่วซั่วพูดมโนเอาเองนะครับ โอ้ยเบื่อหน่ายแล้วครับสำหรับสถานีโทรทัศน์ของเกาหลีเนี่ยหลายครั้งแล้วที่ มีการกระทำคล้ายๆกันแบบนี้นะครับ